อะไรเนี่ย
ภาพไอ้นี่เล็ก
อันนี้อะไร นี่ช้างน้อยเหมือนกัน อันนี้ช้างน้อยเหมือนกันใช่ปะ
เหมือนกันเลย
โอ้โหอันนี้ทำตั้งแต่เมื่อไหร่
ทั้งแต่ปี 2019
โอ้โหทำตั้งแต่ปี 2019 แล้วตัวโน้ตจำได้ไงอะ ฮะคุณครูบอกอะ
คุณครูบอก
ตัวโน้ตจำแม่นขนาดนั้นเลยเหรอเวอร์ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันเนี้ย
วัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วลูก
วัน วัน
จำวันที่ได้เปล่า
วัน
จำไม่ได้ ปกติจำแม่นนี่นาวันนี้ที่อะไรดูดิดู อยู่ที่ดูในคอมเนี่ย
ดู
วันนี้ที่อะไร
วันที่เท่าไหร่อ่ะ
เออ ดูดิ
อ่านมาได้ไป
ที่อะไร
วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ก็ดูตรงเมื่อกี้ก็ได้
แม่วันที่เท่าไหร่อ่ะ
นี่ดูตรงนี้ นี่ไง นี่เขาดูกันตรงนี้เนี่ยวันที่อ่ะเดือนเห็นปะพศ
เดือนพศทำไม
นี่ไงวันที่7เดือน7พศ2563เนี่ย วันอังคารว่าวันเนี้ย
ไม่ใช่อ่ะ
เนี่ย วันนี้อะไรใช่ป่ะ
มันใช่
ถูกแล้ว
เอาตรงอันไหน
อ๋อหมายถึงวันที่ทำการบ้านน่ะเหรอ
อันไหนปีอ่ะ
อันไหนอ่ะ แม่ก็ไม่รู้อ่ะโอเคแค่นี้ก่อนก็ได้จำไม่ได้ใช่ไหม